เฮ้ยเฮ้ย แรมว่ะสวยว่ะอ่าอ่าสุดสวยครับ สุดสวยครับ คืออันอันนี้มันเล่นคนเดียวเหรอครับ อ่าอันนี้ผมขอ Discord ไว้ได้ไหมครับมาคุยกันไหมอัดคลิปกับผมเปล่าผมดังนะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ โอ้ยคนสวย เฮ้ย
แฟนคลับ Official
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับTEEKUNGZนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมอัดคลิปกับแฟนเอ้ย โอ้ยโทษโทษโทษเธอโทษโทษโทษ โอ้ยขอโทษ นะผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาเจอผู้หญิงในเกมทุกคนใช่ไหมครับสุดสวย
ได้แล้วค่ะ
ดูทุกคนโอ้ยเหลือโคตรกินมาโต๊ะเลยนะผมซึ่งวันนี้นะผมว่าผมจะมาแบกแบบพวกสกายวอลน้องเขานะครับเพราะว่าผมนี่คือ double one ของ Hypixel นะทุกคนนั่นแหละ
ใช่หรอ
ใช่ครับจะพาหนูขึ้นสวรรค์เองนะครับ
แต่แต่เราเสียงแคบๆหน่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ใช่แล้วเราไม่สบายอ่ะ
แค่น่ารักก็พอแล้วป่ะนี
โอ้ย่ พี่พี่โดตัวอยู่วัด โอ้โห เราไปเล่นกันเลยไหมอ่ะ
โอเคไปกดเลยเธอ
โอ้โหกดเลยกดกดหัวเปล่า
นะผม โอ้ย เดี๋ยวจะกดขึ้นเตียงครับโอ้ยโอ้ยเราหยอกโอ้ยแรงอีกแล้วอ่ะที
โอ้ย เธอก็เกินไป
เอาทุกคนก็คือ
โอ้โห
นี่แหละ
แต่เธอต้องแบบว่าแบกแล้วด้วยนะ
แล้วเธอ เธอเล่นอะไรเธอเล่นเลยเพราะว่าเราเก่งที่สุดในนี่แล้ว
ได้หรอ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าเราไม่ชนะนะโอ้โห
โอ้ไม่ชนะเราให้ลงโทษเลยลงโทษบนเตียงอ่ะนี่
เดี๋ยวเราโอ้ยก็ได้นะ อุ้ยเกมจะเริ่มแล้วว่า
สงสัยน้อง สงสัยน้องเสียงแหบมากทุกคน
ใช่เสียร้อน
โอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราป้อนน้ำนะน้ำเราจะแบบ
ไม่ไหวเลยอ่ะ น้ำอะไรหรอ
มันมันเขาเรียกว่าน้ำวิเศษอะ
มันขมเปล่า
ไม่ค่อยขมเพราะเรากินอ่าสับปะรดเยอะเธอ
โอ้โห
อุ้ยเฮีย
ใช่หรอเอ้าทำไมแกตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
ไม่ เมื่อกี้เราโดนโปรยิงอ่ะเธอเราขอโทษเดี๋ยวเราแบกใหม่นะ
ใช่หรอ ผมไม่เป็นไรค่ะ
เฮียกูเสียหน้าเลยทุกคนไอ้เฮีย
โอ้โหไม่ได้นะเนี่ยเราอุตส่าห์ไว้ใจ
ไม่เราโดนโปรไงโอ้โหเขามีฟาสบงฟาสบิดกูกูตายเนี่ยเริ่มเกมเฮียเอ้ย
อ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราโชว์ พี วี พี ให้แกดูอ่ะ
นายเธอฆ่ามันเลย
เราก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ ได้เลย โอ้โห
โอ้กูเน็ตเก้าบาทปะเนี่ยกูเนี่ย
เราต้องหาคนก่อนอ่ะ
เฮ้ยทุกคนแฟนผมโคตรเก่งอ่ะดูดิ
ได้แฟนเหรอ
เอ้ยเอ้ยโทษครับโทษครับพอดีแบบเผลอตัวครับ
โอ้โหเอาชนะเดี๋ยวเราให้ได้เป็นแฟนเลย
เอ้ยจริงปะเนี่ยโอ้ยกูมีกำลังใจแล้วเว้ย
จริง ใช่ใช่
เฮ้ยเธอดูมันดีมันมันมันไปแล้วเธอ
เสียงแล้วแหบ
เธอฆ่ามันเลย
ได้เลยโอ้
โอ้แม่งโคตรกะกะ
โห
ผิดพลาดทางเทคนิคเธอแล้วเขาจะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราแบกแน่ตาหน้าเพราะว่าเราแบบคือ
โอ้โห
number one ไง
แบกไหวเหรอ
โอ้ยแบกไหวแล้วอุ้มเธอทุกได้ทุกท่าเลย
อุ้มแตกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยหมายถึงว่าอุ้มประคองความรักของเราอะไรประมาณนี้เออ
อุ้ย ยีบีโนโตโย What
แค่นี้มันตาแต่แต่แต่
โอ้โห
นะ
ถ้าแกชนะสักตาหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราให้เป็นแฟนเลย
เฮ้ยทุกคนเขาพูดแล้วนะทุกคนคลิปนี้เป็นพยานเขาพูดกับผมแล้วนะอันอันเอออันนี้เราลืมถามชื่ออะไรเธอเธอชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าซัน
ซันโอ้โหอยากเป็นพระ
ใช่
อยากเป็นพระอาทิตย์เลย เฮ้ย
โอ้โหก็มาดิค่ะ
อยากเป็นพระจันทร์เลยได้ได้แบบคู่กันกับพระอาทิตย์นี่ กว่าจะคมงงตั้งนานเนี่ยเฮีย
<laughs> อุ้ยฉันชอบแบบพวกแบบเฮฮา
เฮ้ยเธอชอบผู้ชายตลกเหรอ
ใช่
โหสบายแล้วเอาชุดเกราะนั้นเราให้เธอเอากูไม่มีชุดเกราะใส่
ได้เลย <laughs> โอ้โหฉันยิงมันแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเธอเพราะเราเก่งมากเว้ยเธอเอาไปเลย
อ๋อ ใช่หรอเอาอะไรอ่ะ
ใช่ เอา
เอาเธอได้เปล่าเฮ้ย
อุ๊ย เราคิดจริงนะเธอไม่เอานะจ๊ะคนสวย
อุ้ย โอ๊ยก็มาดีก็มาดี เราก็เอาจริงด้วย หมายถึงเล่นจริงๆอ่ะ
อ๋อเล่นจริงๆโอ้โหคิดดีไม่ได้เลยว่ะทุกคนผมจะแบกเขาให้ทุกคนเฮ้ยเฮีย
ใช่ เอา เอาไปไหน
ไม่เธอเมื่อกี้เราเราบั๊กอะเซิร์ฟมันหน่วงไงคอมเรามันกากอะเธอ
อ๋อ ใช่เซิร์ฟเซิร์ฟมันหน่วงมากเลยอ่ะ
เราขอโทษคุณซันนี่
อือหือ
อุ้ยดูแฟนผมโคตรเก่งอุ้ยไม่ใช่เราจะหลุดอีกแล้วอะโอ้โห
แน่นอนค่ะเอ้ยเอ้ยอือหือ หลุดบ่อยอ่ะ
อยากอยากอยากแบบหลุดในพวกแบบโซเชียลบ้างไหมครับ พอดีผมดังด้วยอะดิ
อุ้ย ใช่หรอ
ใช่ครับตอนนี้ผมเจ็ดล้านกว่า
อุ้ย
sub แล้วครับตอนเนี้ย
ลงลงลงช่องไหนอ่ะเนี่ย
อ๋อลงช่อง TEEKUNGZ ครับว่าได้แบบดังมากครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราไปกดติดตามให้โอเคไหม
ว่าคุณครับ ได้นะครับก็ตอนนี้ก็เจ็ดล้านแล้วครับ
โอเคเลย เจ็ดล้านเลยเหรอ
ใช่ครับเนี่ยขาดเธอคนนี้ก็เป็นคนที่แปดล้านแล้วนะ
โอ้โห
เนี่ยอ่ะเสร็จ
เราอยากเป็นคนที่แสนอ่ะ
อุ้ยแสนดีอะนะ
โอ้ย แสนเฮีย
โอ้ยอ่ะ
ไม่ใช่
เธอตลกไปไหนเนี่ยซันนี่ชอบ
โอ้โห
พอดีเลยเราชอบตลกด้วย
เราชอบ โอ้โหเราก็ชอบเหมือนกันแต่เราไม่ได้ชอบคนตลกนะ
อุ้ย
เราชอบเธออุ้ยอุ้ย
เธอชอบ นี่โอ้เขินอีกแล้วว่า
โอ้ยโอ้โห
ทำไมเธอชอบตรงๆล่ะคะคนสวย
โอ้ยเดี๋ยวนะฉันขอบวกกับมันก่อนละกันโอ้โห
เธอฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยโอ้เหี้ยหลังสองตัว
ดูเหมือนว่ามันจะโหด ได้เลยได้เลย
เฮ้ย กูจะกอดพิษไม่รอดว่ะน้อง
โอ้โหโอ้
น้อง ซันนี่สู้มันโอ้โหมันซันนี่เก่งแบบนี้
แน่นอน
โหซันนี่โคตรเก่งอ่ะดูดิชนะขาด
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวก็ชนะแล้วตาเนี่ยเพราะเราเก่งที่สุดในปัตตภีแล้วใช่
ใช่หรอ เริ่มต้นในดวงอาทิตย์หรือเปล่า วัด
อืมอะไรเนี่ยมุกอะไรมุกหรือปากไข่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปากไข่ โอ้โหนี่ก็ไอ้กระจอกสองตัวเนี่ย
อุ้ย แกต้องชนะแล้วนะ อุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหของเราแบบเยอะมาก จะไม่เอาของบ้างเหรอ
เราให้เธอคนเดียวเลยเพราะเราเก่งอยู่แล้วไง
โอ้โหโอ้โห
เราเป็นยูทูบเบอร์เจ็ดล้าน sub นะเว้ยอย่าลืมแล้วเหรอ
แกก็เก่งเกิน <coughs> ไม่เปย์เราบ้างอ่ะ
โอ้ยเราเปย์ได้ตลอดแล้วแค่แกส่งเลขบัญชีมา
อุ้ยเดี๋ยวให้เลยเลขบัญชีอ่ะให้ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย เสียงเราอาจจะเบาๆหน่อยนะเพราะเราเจ็บคออะ
เอาไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
แตกหนึ่ง
เห็นไหมเราแบกเธอได้เราบอกแล้วเราโคตรเก่งอ่ะ
จริงแตกสอง
เนี่ยดูดิเราโคตรคูลเปล่าเธอเธอพูดซิใครเก่งที่สุด
โอ้โห จริงเกย์แล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมเรา
วัด ปึ๊บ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  ต่อมากลางเลยนะ ชิปปู นี่แก้วมาเดี๋ยวเขาวางน้ำให้
อุ้ยทำไมเธอน่ารักแบบนี้อะคนสวย
เอ้ยจะหลักหลังแล้วแหละ
เรารักเธอนะครับ
แตกอีกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง
อุ้ยเฮีย
แตกอีกหนึ่ง
โอ้โหกูไม่มีเกาะ
แตกอีกหนึ่ง
เฮ้ยมันยิงเรามันยิงเราเธอมันยิงเรา
ใช่หรอสู้ๆ โหเราโดนมันยับเยินเลยอะ
เฮ้ยมึงยัดเยียดผู้หญิงเหรอมึงทำไมมึงเฮี้ยจังวะน้อง
โอ้โห มันจะเอาเรามันจะเอาเราช่วยด้วย
เธอก็ใจเย็นสิครับ
เราแบบสิ่งนักปิดด้วยอะสิ่งนักสู้อะ ไม่เคยยอมแพ้ใครอะ
นี่ไงมันทำแฟนเราไงมันทำแฟนเราไงเรายอมไม่ได้ไง
เฮ้ย มันมาลัดกินอัพอะ
โอ้โหลาดหน้าด้านๆว่ะอะไรวะ
โอ้โหแล้วตายเลยโอ้โห ไม่ไหวจริง
เธอดูเลยไหมแต่เธอรอเลยแล้วกันเพราะยังไงเธอก็ชนะ
เอางี้ดีกว่า ไหน จะชนะจริงเหรอ มันเหลือต้องเฮ้ย
เธอดูดิโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย เอางี้ดีกว่า
เอ้ยเล่นอะไรดีอ่ะ
อันนี้แล้วกัน
เธอกดเลย
นี่นี่ กดแล้วกดหัวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ใจเย็นสิ
นี่นี่ตาเดียวถือว่าตัดสินเลยแล้วกัน
อุ้ย อันนี้มันอะไรวะเนี่ย พีพีหรอ
ใช่แล้วเหรอ
โอ้ยแต่เราต้องยอมแพ้เธอละเพราะเราเพราะเราไม่เคยแบบทำร้ายผู้หญิงอ่ะ
ใช่หรอถ้าชนะได้เป็นแฟนเลยนะ
อุ้ยได้เป็นแฟนเลยเหรอ กูกดมั่วเลยกูกดมั่วเลยแต่ว่าเนี้ยกูกดมั่วเลย
ใช่
กูแพ้กูแพ้หัวใจเดียว
อีกตาแล้วกัน อีกตาแล้วกัน
โอ้ยแต่แบบเอ้ยด่านนี้เป็นด่านสีส้มแล้วเว้ยมันเหมาะเราเว้ยส้มดำอะเธอแพ้อยู่แล้วใช่
ใช่หรอ โอ้โห มามามาตาสุดท้ายแล้วกัน เอ๊ะ
ฮึบ ฮึบ กูไม่ได้สวนเลย
โอ้ เอาเป็นว่าเราไม่ชอบเธอแล้วเธอแบบมันไม่อร่อยอะแบบกากเกินไปอ่ะเราไปหาคนอื่นดีกว่า
กูไม่ได้สวนเลย ถึงเราไม่อร่อยแต่เราเด็ดนะเว้ย
เออ ไม่เอาจบไปเราไปเอาแล้วว้าวว้าว
เธอ ซันมึงมึงมึงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย เอา <laughs> เดี๋ยวทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมโดน ผมโดนผมโดนไอ้ซันมัน มันทิ้งทุกคน มันได้ผมแล้วมันก็ทิ้ง แล้วผมผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการ move on จากผู้หญิงที่ เจอเมื่อสิบห้านาทีที่แล้วเจอในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย <laughs> มาไปแล้วทุกคนอีซันอีสัตว์อีดอกไปแล้ว